สวัสดีครับอ่ะนี่อะไร สวัสดีครับ
ไก่ ครับ
อันนี้อะไรลูก
ไก่
ไก่ อันนี้อะไร
ไก่
อันนี้อะไร
วัว
ขวด อันนี้อะไร
วัว
ควาย
ควาย
อันนี้อะไร
คน
คน อันนี้ละค่ะ
แมน
ระฆัง
กัง
อันนี้อะไร
งูกัด
กัดแล้วเป็นไง
ไก่
งูกัดตายเลย งูกัดตายเลย อันนี้อะไร
ตู้
จาน
จาน
อันนี้อะไร ชิง
กิน
ฉอชิง
หา
อะไรนะ
ทางหนี
ช้างหนี อันนี้อะไร
ตู้
โซ่ โอ้ เก่งมาก อันนี้อะไร
ไม้
ชอกระชือ
ผม จือ
อันนี้อะไร
หญิง
หญิง อันนี้อะไร ชดา
ตะ
ชดา อันนี้อะไร
ตา
อันนี้อะไร อันนี้อะไร เร็วจะใกล้จบแล้ว อันนี้อะไร ปะตัก
ตะ
ปะตัก เก่งมาก อันนี้
นิ่ง
อันนี้ฐาน
ขาน
อันนี้พุทโธ ทอน้ำพุทโธ
โด โด
โธ อันนี้ ทอพุทเท่า อันนี้อะไร เอาบอกก่อน บอกก่อน นี่อะไร เร็วจะเสร็จละ อะไรอะไร นอนเนน
เอง
อุ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้อะไร ดออะไร
โล
เด็ก
เด็ก
อันนี้อะไร อันนี้อะไรบอกก่อน เร็วๆ เดี๋ยวได้กินข้าว อันนี้อะไร
เต่า
เต่า อันนี้อะไร ถอถุง
ถุง
นี่อะไร
เบะ
ทหาร
ฐาน
ทหาร อันนี้อะไร ธงชาติ
ตรงได้
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ตรง
ยืนตรง อ๋อ ธงชาติยืนตรงครับ
ใหญ่
ธงชาติไทย โอเค อันนี้อะไร
หนู
หนู อันนี้อะไร
ไม้ผม
ใบไม้ทับถม อันนี้อะไร อันนี้อะไร เดี๋ยวก่อนเร็วๆ ได้กินข้าว
อัม
อ่ะ กินข้าวด้วย เดี๋ยวได้ อ๋ออันนี้อะไร อันนี้นั่งตรงนี้นั่งเงี้ยเร็ว อันนี้อะไรเนี่ย เอออันนั้นรถยกเดี๋ยวดูอ่านเดี๋ยวอ่านให้จบแล้วจะได้ไปเวสเทควิสโก้ปะอันนี้อะไร เอออันนี้อะไรเร็วเร็ว ตะวันเล่นแล้วครับตะวันไม่ไปเวสโก้แล้วครับ ไปไหมอันนี้อะไรเร็ว อะไร
ปลาน้ำ
ปลาในน้ำอันนี้อะไร
มึง
ผึ้งอันนี้อะไร
ปลา
ฝา
น้ำ
เอออันนี้อะไร พาน
ปาน
อันนี้อะไร
ปัน
ฟานเออเก่งมากใกล้จบแล้วอันนี้อะไร สำเภา
เบา
อันนี้อะไร
เรือ
เออสำเภาเรืออันนี้อะไร
หมากบกบ
เออหมากบกบอันนี้อะไรนี่ อะไร อะไร
ยักษ์
ยักษ์ยักษ์อันนี้อะไร
ยักษ์กลัว
เออยักษ์กลัวอันนี้อะไรลูก
เรือ
เรือ อันนี้อะไร
จิกยักษ์ยักษ์
ลิงอันนี้อะไร
แหวน
แหวน แหวนอันนี้อะไร สอสารา
นา
อันนี้สอลือ สี
ผี
สี อันนี้อะไร
เรือ
เสืออันนี้อะไร
พ่อ
หัวหีบใส่ผ้า
หยิบ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร